สมัยนี้ ใครก็ดังได้ ดังง่าย ดังแค่ข้ามคืนก็มีเยอะแยะ ทุกวันนี้เราทุกคนมีสื่อในมือ มีช่องทางของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องง้อทีวี ง้อสื่อ ง้อค่ายเหมือนเมื่อก่อน วินก็กลายเป็นคนดังได้ สาวโรงงานกลายเป็นเน็ตไอดอลก็ได้ ขนาดกุ้ยอันธพาลไม่มีสาระอะไร ยังกลายเป็นคนดัง ดังกว่าดาราบางคน บางคนยังเด็กอยู่เลย บางคนมาดังเอาตอนแก่ บางคนดังด้วยตัวเอง บางคนดังเพราะคนอื่นไปถ่ายคลิป ในโลกโซเชียลมีทั้งดังในทางที่ดี กับดังในทางแย่ๆ มีคนที่อยู่ดีๆดัง แล้วเอาความดังไปทำให้ชีวิตดีขึ้นในทางที่ดีร่ำรวย แล้วก็มีไม่น้อยที่รักษาโอกาสไม่ได้ บริหารโอกาสไม่เป็น เอาตัวเองไม่อยู่ ดังได้ไม่นาน ก็ดับหายไป บางคนดังแล้วควบคุมตัวเองได้ บางคนดังแล้วเอาตัวเองไม่อยู่ กลาง ลืมตัว หลงระเริง คิดว่าตัวเองมีแฟนคลับ มีคนติดตามเยอะ คิดว่าตัวเองพวกเยอะ ดับเพราะติ่ง ก็มีมาให้เห็นมากมาย ผมคือคนหนึ่งที่พอจะมีชื่อเสียง พอจะเป็นที่รู้จักบ้าง จากบทความ จากการทำธุรกิจ มีคนติดตามหลักแสน และผมก็เป็นคนหนึ่งที่ลืมตัว หลงตัวเอง คิดว่าตัวเองแน่ เหนือคนอื่น เก่งกว่า ใครเตือนไม่ฟัง ใครขัดไม่ได้ อีโก้สูง ผมเริ่มกลายเป็นวัวลืมตีน เริ่มกลายเป็นคนลืมตัวตั้งแต่ เจ็ดแปด ปีก่อนน่ะ ตอนนั้นมีชื่อเสียงด้วย ออกรายการดังๆเยอะ มีแฟนคลับ มีคนมาขอลายเซ็นมาขอถ่ายรูป ไปจังหวัดไหนมีแฟนคลับทุกจังหวัด เริ่มเหลิง เริ่มทะนงตัว เริ่มไม่ฟังใคร เริ่มก้าวร้าว จนคนดีๆ เพื่อนดีๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ เริ่มระอา ค่อยๆหายไปจากชีวิต ทีละคนละคน ยังดีที่ผมเชื่อฟังผู้ใหญ่หลายคนที่ตักเตือน ยังดีที่ผมรีบดึงตัวเองกลับมา ยังดีที่มีคนสะกิด ไม่งั้นพังไปแล้ว ผมแค่จะบอกว่า อย่าไปบ้า อย่าไปอะไรกับความเด่นดังนักเลย ดังได้ก็ดับได้ อย่าไปอะไรกับคำอวยของติ่ง มีคนติดตามเยอะ ก็อย่าคิดว่าตัวเองเจ๋งเป็นเทวดา คนสมัยนี้ไม่ว่าเด็ด ไม่ว่าหัวงอกหัวดำ ไม่เคยดัง พอมีชื่อเสียงมาหน่อย มีติ่ง มีคนชื่นชม มีคนอวยยศ มีคนสรรเสริญ มีคนติดตาม ก็หลงไปในภาพลวงตาที่ไม่จริง ชื่อเสียง เงินทอง ยศตำแหน่ง มันไม่ใช่ของจริง จีรังยั่งยืนอะไรเลย เดี๋ยววันหนึ่งก็มีคนดังกว่า เดี๋ยวคนก็แห่ไปติดตามคนใหม่ ความดังมีชื่อเสียง ถ้าควบคุมมันได้ มันจะเป็นคุณ ถ้าหลงละเริง บ้าตามมัน จะเป็นโทษ ดังก็มีหลายแบบ ดังเพราะสถานการณ์ ดังเพราะฟลุก ดังเพราะจังหวะได้พอดี หรือดังเพราะเนื้อแท้ความสามารถ ผมเห็นบางคน จากไอเด็กติดเกม จากคนธรรมดาธรรมดาที่ชีวิตจริงยังโดนแม่ไล่ไปซักผ้า ชีวิตจริงยังเอาตัวไม่รอด พอเพื่อนอวยยศให้เป็นแอดมินเพจ คนติดตามเยอะ เบ่งกล้ามเลย แอคชั่นเลย ในชีวิตจริงไม่มีใครให้ราคา พอเป็นแอดมินมีคนอวย มีคนเกรงใจ ก็กร่างเลย การรับมือกับการเป็นคนดัง คือต้องมีสติ มีวุฒิภาวะ มีปัญญา ที่สำคัญต้องรู้ไว้ว่า มีคนดังกว่าเรา มีคนเจ๋งกว่าเรา และความดังมันก็แค่มายา ชั่วคราว ดังได้ก็ดับได้ เป็นคนดัง มันก็ดี แต่เป็นคนธรรมดาที่เป็นคนดี ดีกว่า ไม่ต้องเด่น ต้องดังหรอก เป็นคนธรรมดาขายก๋วยเตี๋ยว ทำงานบริษัท แต่มีความสุข พอใจในชีวิตตัวเอง มีความสุขกว่าชีวิตที่มีเงินมากๆ รวยเงียบๆ ชีวิตแบบนี้เจ๋งสุดๆแล้ว ติ๊กสิริทัศน์สมเสงี่ยม บทความนี้เขียนเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่